ว่าราชการกทมก็ออกมาตอบโต้ดรเอเลยค่ะบอกโอ้โหที่บอกว่าไม่มีประปาหัวดงหัวแดงน่ะไม่จริงยิ่งยืนยันเลยค่ะว่ามีเพียงพอประปาหัวแดงเนี่ยมีแน่นอนใช้สำหรับดับเพลิงเนี่ยมีเต็มที่แต่อุปสรรคที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่นั่นมาเป็นตอกซอกซอยแคบๆเล็กๆทำให้เนี่ยนะคะหัวฉีดเนี่ยเข้าไปเนี่ยถึงลำบาก
อืม อ๋อ
มันก็เลยล่าช้ามันก็เลยเข้าไปลำบากนิดนึงแต่ประปานี่เรามีครบโอ้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องประปานี่หัวดับเพลิงเนี่ยโอ้โหเต็มที่อ่าท่านผู้ว่าราชการกทมก็พูดแบบนั้นนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะท่านชัชชาตินะคะสิทธิพันธ์ลงพื้นที่เลยค่ะผู้ว่าราชการกทมก็บอกเลยค่ะว่าตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ชุมชนตรอกโพเยาวราช
อืม
มากล่าวถึงกระแสที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหประปาหัวแดงนั้นมันไม่เพียงพอที่จะใช้ในการระงับเหตุเพลิงไหม้ในชุมชนหรือไม่นะคะทุกคนตั้งข้อสังเกตว่าประปาหัวแดงมันมีเพียงพอนะจ๊ะโดยประปาหัวแดงน่ะจุดแรกอยู่หน้าบ้านดับเพลิงทำให้เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถต่อสายฉีดที่ประปาหัวดังกล่าวได้เพราะว่ามันเป็นอันตรายส่วนอีกหัวอยู่ฝั่งซอยเยาวราชเจ็ดห่างจากต้นเพลิงเนี่ยประมาณห้าสิบเมตร แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถลากสายยางมาถึงจุดต้นเพลิงได้เพราะว่ามีหลังคาพังถล่มลงมาระหว่างทางเออท่านบอกอย่างนี้เลยนะคะส่วนถังดับเพลิงเนี่ยมีอยู่ประมาณยี่สิบถังนะในชุมชนเนี่ยที่นี่มีหกสิบห้าครัวเรือนมีมากพอจากปกติอัตราส่วนเนี่ยจะมีถังดับเพลิงเนี่ยหนึ่งถังต่อห้าครัวเรือนอ่าแต่คาดว่านาทีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เน้นวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนท่านบอกอย่างนี้นะคะเพลิงเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วในระยะเวลาสั้นๆยังนับว่าโชคดีอยู่เพราะว่าชุมชนนี้เพิ่งผ่านการฝึกอพยพเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้มาเมื่อต้นปีอ่าตามมาตรการของตนเองที่ถอดบทเรียนเนี่ยจากเหตุเพลิงไหม้ชุมชนบ่อนไก่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ปีนี้ในกรุงเทพมหานครเนี่ยได้จัดซ้อมอพยพหนีภัยมาแล้วนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าชุมชนเออท่านบอกอย่างนั้นเลยซ้อมมาตลอดนะเออท่านผู้ว่าราชการกทมยังบอกอีกนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยพบอุปสรรคที่เกิดขึ้นก็คือชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้อ่าทางเข้าเนี่ยเป็นซอยแคบแล้วก็มีอาคารล้อมรอบทำให้เพลิงเนี่ยลุกลามรวดเร็วเพราะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไงเออรถดับเพลิงนี่มันก็เข้าถึงยากเหลือเกินซอกซอยมันเล็กนะคะมันแบบคับแคบดังนั้นกทมต้องไปถอดบทเรียนเพื่อหาแนวทางเนี่ยไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกเพราะว่าในพื้นที่กทมเนี่ยมีชุมชนที่เป็นซอยคับแคบลักษณะนี้อีกนะคะสสองร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
ชุมชนเลยทีเดียวน้องแอนคุณผู้ชม
ค่ะ
และมีชุมชนที่มีตึกล้อมรอบในลักษณะนี้อีกสามแห่งในบริเวณใกล้เคียงก็คือชุมชนพาหุรัตน์สำเพ็งแล้วก็ราชวงศ์ดังนั้นอนาคตเนี่ยอาจจะมีการจัดสรรอุปกรณ์ดับเพลิงที่สามารถนะคะแบกได้แล้วก็เครื่องปั๊มน้ำที่จะสามารถสูบจากแหล่งน้ำในชุมชนฉีดได้อ่ะเข้าไปได้เลยโดยไม่ต้องพึ่งไอ้ประปาหัวแดงรวมถึงเนี่ยต้องจัดระเบียบรถอาสาสมัครเนี่ยกู้ภัยแล้วก็รถดับเพลิงเนี่ยให้มันเป็นระบบมากกว่านี้ท่านบอกอย่างนั้นนะคะส่วนสำหรับการเยียวยาทุกคนก็ถามว่าจะเยียวยายังไงนะคะอ่าท่านบอกเลยหากเป็นเจ้าของอาคารก็จะให้เงินเยียวยา สี่หมื่น บาท แต่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้เช่าไม่ใช่เจ้าของจะได้เพียงค่าชดเชยค่าเช่าประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนส่วนชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนไทยนะคะน้องแอนคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ต้องขอไปดูข้อกฎหมายก่อนว่าจะชดเชยเยียวยากันอย่างไรบ้างแต่เบื้องต้นท่านผู้ว่ากทมก็บอกเลยค่ะว่าก็มีอาหารและที่พักชั่วคราวให้ก่อนนะคะเอาเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่าดูนะคะ
ประปาหัวแดงอยู่นี้หนึ่งจุด ก็ถามบอกว่าแดง ก็ทำห้าร้อยเมตรจากจุด จุดแรกตรึด เพลิงไหม้อยู่นี้นะผมว่าประมาณ สามสิบแดงนะฮะ อันนี้น่าจะประมาณสิบเมตรนะจากต้นเพลิงนะ แต่ว่าต้องให้ควันนะ สูดไม่ได้เพราะว่าเพลิงแล้วพอดีหลังคามันถล่มมันก็เอาหัวหายนะอันหนึ่งที่เราไปดูโรงแรมโพเพลสน่าจะเจ็ดสิบเมตรการนี้เรื่องแต่โอเคของมันก็ต้องบอกว่าชุมชนนี้เรามีการเป็นผู้ว่าอาทิตย์แรกเป็นผู้ว่าบอกว่าเฮ้ยต้องงั้นต้องมีการฝึกการหนีเพลิงชน ที่แออัดนะ ชุมชนตอกโพเนี่ยเป็นหนึ่งในชุมชนที่เราฝึก เมื่อต้นปีนะทางเข้าออกทุกคนรู้เส้นทางว่าจะออกทางไหน
นั่นนะคะท่านก็พูดชัดเจนนะ
ค่ะ
เออเข้าใจตรงกันนะเออก็คือมีประปาหัวแดงนะคะไม่ใช่ไม่มีนะ
อืม อืม ค่ะ อ่ะก็ตามระยะทางนะคะที่
อ่า ค่ะ
ให้เอาไว้ แต่ว่าแหมอย่างที่ท่านผู้ว่าชี้ให้ดูเนี่ย
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นจุดที่มันไหม้แล้วนะพี่จุ๋มก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปรับน้ำจากหัวรับน้ำตรงนั้นได้นะคะ
ค่ะ อืม